าดโยกย้ายเม็ดเงินไปที่ safe haven น่าจะเป็นตัวที่ส่งผลบวกนะครับต่อราคาทองเลยแหละ วันนี้ไปพูดคุยกันนะครับกับทางด้านของคุณฐิภานววัฒนทรัพย์นะครับจากทางด้านของ YLG Futures and Bullion นะครับสวัสดีครับคุณฐิภาครับ
นะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมมีการดีดตัวขึ้นมาอีกแล้วในส่วนของราคาทองในตลาดโลกนะฮะ นะครับ
ค่ะใช่แต่ว่าถ้าสังเกตดูจากวันศุกร์นะคะที่ปิดอยู่ที่ระดับประมาณ 1,417 เหรียญนะคะแล้วก็
ครับ
เมื่อเช้านี้ตอนตลาดเอเชียเปิดมาก็ขึ้นมา10กว่าเหรียญที่ 1,430 ตอนนี้ก็มีแรงเทขายนะคะทำให้เช้านี้มีการปรับลดลงมาตอนนี้อยู่ที่ระดับประมาณ 1,420 เหรียญ
20นะฮะ
ค่ะ
ครับมีโอกาสวิ่งขึ้นต่อไหมฮะ
ก็มีโอกาสค่ะแต่ว่าแนะนำนักลงทุนว่าให้ระมัดระวังในการทำกำไรนะเพราะว่าอย่างในอาทิตย์นี้กลยุทธ์ในการลงทุนก็ยังเหมือนเดิมนะคะยังแนะนำว่าถ้ามีการย่อลงมาก็แนะนำให้นักลงทุนสามารถทยอยสะสมโดยที่แนวที่สามารถทยอยซื้อได้ก็คือที่ระดับประมาณ 1,000 ใกล้ๆ 1,400 เหรียญนะคะถือว่าเป็นแนวซื้อที่ค่อนข้างปลอดภัยแต่ว่าให้ระมัดระวังมากขึ้นเพราะว่าอาจจะมีแรงเทขายทำกำไรเป็นรอบๆในสัปดาห์นี้นะคะค่ะ
ครับผมนะฮะก็ต้องรอนะเพราะถ้าเกิดขึ้นไปเจอแนวต้านปุ๊บก็มีแรง take profit ทันทีอ่ะนะฮะ
ใช่ค่ะ โดยที่แนวต้านสำคัญอย่างเช้าวันนี้ก็ที่ระดับ
ครับ
1,430 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
เลขกลมๆนะฮะ high เดิมคงยังไม่เบรกขึ้นไปทำใหม่
ต้องรอดูนิดนึงอะเพราะว่าตอนนี้ค่ะคุณพัชระก็ยังมีปัจจัยของทางญี่ปุ่นเองนะคะที่เป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลค่อนข้างบวกสำหรับทองคำแต่ว่าเรามองว่าน่าจะเป็นบวกในระยะสั้นมากกว่าเหมือนกับเป็นการโยกย้ายเงินลงทุนจากตลาดทุนมาลงในตลาดทองคำนะคะ
ใช่ครับ ครับผม
ในระยะสั้นแล้วก็ตัวอื่นก็ยังเป็นสถานการณ์เหมือนเดิมค่ะตะวันออกกลางเองแล้วก็อย่างอาทิตย์ที่แล้วก็มียุโรปเพิ่มเข้ามาคือทางกรีซเองที่โดนปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือตัวเหล่านี้ก็ยังเป็นตัวบวกสำหรับทองคำแต่ว่าให้ระมัดระวังมากขึ้นนะคะค่ะ
ครับผมจริงๆในช่วงวันศุกร์ก็มีเยเมนมีในส่วนของซาอุดีที่มีการประท้วงกันมากขึ้นด้วย
ใช่แล้วค่ะอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญเพราะอย่างซาอุดีเองก็พอทราบกันดีว่าเป็นที่ในการแหล่งผลิตน้ำมันที่ค่อนข้างเยอะนะคะ
นะฮะ ครับคือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยการที่ราคาทองขึ้นมาทำนิวไฮเรารู้อ่ะมันมาจากในส่วนของพวก Middle East กับในส่วนของแอฟริกาตอนเหนือนะฮะทีเนี้ยเรื่องของญี่ปุ่นเองมันจะมาผลักดันได้มากขนาดไหนฮะมากเท่ากับน้ำมันที่ผลิตขึ้นมาไหม
ค่ะ ไม่ค่ะคือมองว่า ข่าวของญี่ปุ่นเองส่งผลกับราคาทองคำแต่ว่าไม่ได้เป็นในแง่ของโดยตรงนะคะน่าจะเป็นในทางอ้อมมากกว่าเป็นในแง่ของการคือในระยะสั้นอย่างถ้าเราดูจากวันศุกร์แล้วกระโดดขึ้นมาวันจันทร์คือนักลงทุนหลายคนอาจจะมองว่าน่าจะมีการผลักทำให้ราคาทองขยับขึ้นมาได้เยอะก็เลยมีโอกาสเห็นขึ้นมาจนถึง10เหรียญได้นะคะจากช่วงเช้าที่มีการปรับขึ้นมาแต่ว่าจริงๆแล้วคือตลาดยุโรปเองถ้าเทียบกับปริมาณการซื้อขายทองคำมันไม่ได้เป็นตลาดที่ใหญ่มากเราเลยมองเป็นในแง่ของการยกย้ายเงินลงทุนมากกว่าน่าจะเป็นเอฟเฟกต์ระยะสั้น
ครับ ครับ ครับผม
จะต่างกันกับปัจจัยตะวันออกกลางหรือว่าปัจจัยปัญหาทางเศรษฐกิจทางยุโรปหรือสหรัฐอเมริกาค่ะ
พูดง่ายๆเป็นการหาเหตุมาเก็งกำไรอย่างต่อเนื่อง
ค่อนข้างใช่ค่ะก็เลยแนะนำว่าให้ระมัดระวัง
ระวังหน่อย
ในการลงทุนใช่ค่ะ
ครับผมตามกรอบแนวต้านที่คุณฐิภาให้ไว้นะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ คุณฐิภานววัฒนทรัพย์นะครับจาก YLG Bullion and Futures นะครับก็ติดตามได้บทวิเคราะห์ก็มีในเว็บไซต์ของเขานะครับ